พ่อต้องอยู่นิ่งหนึ่งเพราะว่าแห้งมันสิบ่ถึง ถ้าเฮาคันเฮาต้องปรับไปพอคันเฮาต้องปรับลงมาแม่นบ่ ลงมาหกมาเจ็ดมาแปดแต่แต่ กำลังขับเคลื่อนพวกล้อพวกพวกแบริ่งอะไรอย่างนั้นมันสิบ่ได้เลยมันได้อยู่แต่มันสิช้าไปเนิบๆเพราะฉะนั้นแล้วบ่ต้องไปปรับมันเด้อเอาซ้ำนี่ล่ะ ดับแล้วก็สตาร์ทใหม่ อ่ะโอเค
โอเคอยู่เนาะ
ครับมัน ถ้ามันจอดหลายมือแล้วนะถ้าสมมติมันจอดหลายมือมันบ่
ครับ
มันจะ มันจะสตาร์ทติดเทื่อที่สองเทื่อที่สาม
บ่
แม่นครับมันจะบ่ตึมเลยเด้
บ่
เพราะว่าระบบมันต้องดูดน้ำมันมาเลี้ยงทั้งเทิงให้พ่อซะก่อนมันเป็นระบบมันเด้อพ่อบ่ต้องตกใจ
โอ้ อ่า
เนาะครับเนาะหลายคนโทรมาถามผม มันเป็นหยังล่ะสร้างไปทักในคลิปมันเป็นหยังล่ะคือเป็น <laughs> มันบ่แม่นซั่นดอก มันเป็นระบบเพิ่น ถ้าตึมเลยก็ได้คือจังสี่หกสามเจ็ดเอสี่เจ็ดสามหกตะเก่า มันบ่มีระบบนี้บัดนี้ถ้าสมมุติเฮาใช้ไปน้ำมันเครื่องมันรั่วออกเฮาโดยที่เฮาบ่ฮู้ แห้งวับไป บ่ตัดเด้บัดนี้ไหม้เลยแล้วข้างในละลายเบิด
อันตัวนี้ตัดเนาะ
ตัดครับแต่ว่าก็ต้องตรวจเช็คเบิ่งนำพอ
แม่นบ่
ซองเบิ่งนำเนี่ยพวกมูเล่ทั้งหน้าอิหยังมันจังซี่ ซองว่ามันรั่วบ่หมองไหนบ่ห้องคัด ห้องคัดกับน็อตเบอร์สิบเจ็ดอยู่นี่
ครับ ครับ
อ่าอยู่ใต้นี่ มันเปิดได้เลยเขาเข้าเปิดออกมาคันบ่มีน้ำมันย่อยมันก็
ครับ
เอาคันเขาคือเก่าคันบ่ตึกๆมือกับพ่อ เนาะครับเนาะ
ครับ
รถยังดีอยู่นะ
บ่ค่อยรู้เรื่องมาได้แล้วว่าจะเอามาใหม่ว่า
ครับผมบ่ไปหยัง โอเค
บ่ได้ดัดแปลงอิหยังแล้ว
ดีแล้วพ่อดีแล้วเดิมดีที่สุด รถพวกนี้อะ ถ้าเข้าไปดัดแปลงมันหลายมันมัน